อีกแล้วนะครับ กับ ธรรมชัย เห็นเขาบอกว่าวันนี้ จะมีหมอกควันเยอะ วันนี้พรุ่งนี้ก็มีจริงอย่างที่เขาว่า ที่เขาบอกว่าจะให้ลด ความร้อน ก็เลยไม่สนับสนุนแนะนำให้ออกมาออกกำลังกายหรือออกมาในที่กลางแจ้งเท่าไหร่ ก็คิดว่าน่าจะเห็นด้วยเพราะว่าดูจาก ทางแล้วนะครับมีหมอกควันพอสมควรวันนี้อยากจะมาแบ่งปันขอตั้งชื่อเรื่องว่าการโกหก ที่ควรยกโทษให้ ประมาณนี้ เสียงไม่แน่ใจว่าจะดังพอไหมที่จะเข้าไมค์ไม่ได้เข้าไมค์เข้าหูฟังนะครับโอเคเรามาว่ากันเรื่องการโกหกก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งคงไม่มีใครที่ ถ้าเป็นไปได้คิดว่าคงไม่มีใครที่อยากจะโกหกนะครับแต่ด้วย เหตุของปัจจัยหลายอย่างก็ไม่อยากจะโทษนะว่าคนเราทุกคนที่คิดจะโกหกเนี่ยเป็นเพราะเหตุปัจจัยอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง แต่เอาความจริงแล้วมันก็ใช่ นะครับคนเรา ถ้า จะมีเหตุที่ต้องโกหกส่วนใหญ่จะเป็นเหตุที่เกิดจาก สภาพแวดล้อมหรือบุคคลอื่น เพราะไม่อย่างนั้นเขาคงไม่โกหก หรือว่าเขาคิดจะโกหกตัวเองก็มีเหมือนกันนะคนที่ คิดโกหกตัวเองอันนั้นเป็นอีกประเด็นหนึ่งละกันที่หลอกตัวเองหรือโกหกตัวเองเพื่อที่จะ ปรับสมดุลอะไรสักอย่างแต่ส่วนมากปัจจัย มากมายหลายอย่างที่ทำให้ต้องโกหกแต่มันไม่ได้หมายความว่าการโกหกเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยที่ไม่ดีอย่างเดียวที่ทำให้เขาโกหกเนี่ยบางทีเขาก็ทำเพื่อให้ หรือโกหกเพื่อให้อีกคนนึงสบายใจหรือโกหกเพื่อให้อีกคนนึง ไม่คิดมากก็มีเหมือนกันฉะนั้นเราก็อย่าไปมองมุมเดียวว่าถ้าใครคิดจะโกหกแล้วมันจะดูเลวร้ายไปซะทุกอย่าง แล้วก็ขยายความอีกอันนึงก็คือการโกหกควรจะยกโทษให้ ก็อีกนะฮะบางทีเราก็ไม่ได้สนับสนุนการโกหกอะไรแต่ถ้าสมมุติว่า เรา ไปตั้งแง่ตลอดเวลาว่าเขาโกหกแล้วเราจะต้องจดต้องจำไว้แล้วก็ไม่ให้อภัยหรือไม่ได้ยกโทษให้ตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการทำซ้ำหรือเป็นการเขาเรียกจดจำไว้แล้วก็ไม่เชื่อใจมันก็ทำให้เกิดรอยถ่าง รอย เขาเรียกว่ารอยร้าวอะไรบางๆอยู่ตลอดเวลาระหว่างบุคคลคนที่โกหกกับอีกคนหนึ่งที่คอยจดคอยจำซึ่งเชื่อว่ามันไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกับใครทั้งนั้น เราก็พยายามจะขุดค้นลงไปแล้วกันว่าการโกหกเนี่ยมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรมันเกิดมาจากสาเหตุของเขาเองหรือเปล่าที่เขาโกหกแล้วเขาได้ประโยชน์ นะหรือ การโกหกนั้นน่ะมันทำให้อีกคนหนึ่งรอดปลอดภัยหรือการโกหกนั้นทำให้อีกคนหนึ่งสบายใจ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเอามาแชร์ ถ้ามองย้อนกลับไปตั้งแต่เด็กเล็กยันโตมาเนี่ย ผมเองก็ด้วยนะผมคิดว่าการโกหกก็ไม่น้อยเหมือนกัน แต่มันก็มีการโกหกยอมรับอยู่อย่างหนึ่งการโกหกเพื่อตัวเองส่วนมากตอนเด็กจะเป็นแบบนั้น การโกหกเพื่อให้ตัวเองรอดปลอดภัยจากการโดนตีจากการโดนตำหนิจากการโดนว่า หรือไม่ก็โกหกเพื่อให้ได้สิ่งของอะไรมาสักอย่าง ซึ่งเป็นการตอบรับของตัวเอง เอาจริงๆถ้าคิดให้ดีเนี่ยการโกหกมันก็เหมือนกับการตอบสนองตัวเอง ให้ตัวเองรอดไม่โดนด่าโดนว่า เป็นส่วนใหญ่หรือให้ตัวเองได้อะไรมาซึ่งสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่ในระหว่างเดียวกันเนี่ยก็ยังเชื่ออยู่ว่าพอเราโตขึ้นมาหลายครั้งเนี่ยเราก็โกหกเพื่อให้คนอื่น สบายใจเพื่อให้คนอื่นแบบ รอดปลอดภัยหรือได้อะไรเช่นเดียวกัน ฉะนั้นมันควรหรือไม่ที่เราจะยกโทษให้กันในบางเวลา เอาเป็นว่าเราแยกแยะแล้วกันว่าไอ้การโกหกนั้นนะมันเกิดมาเพื่อยังไง แต่จริงๆในพุทธศาสนา หรือในหลาย คำเชื่อต่างๆ เขาก็บอกเลยว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ก็ควรอย่างมีอยู่นักพูด หรือที่ผมฟังพอดแคสต์หรืออะไรหรือในหนังสือที่เคยอ่านเคยฟัง YouTube ก็มี ถ้าการหลีกเลี่ยงการโกหกเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากและจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราควรฝึกและควรจะทำการโกหกเนี่ยมันง่ายบางทีมันเจอปัญหาอะไรเราโกหกปิ้นป้อนไปมันก็จะรอดในส่วนนั้นก่อนแต่การที่เราจะกล้าที่จะไปถึงความจริงแล้วก็ทำอะไรให้มันดี กับทุกคนได้เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างยาก อย่างนั้นประมาณนี้ก็วันนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ ก็สุดท้ายก็อยากให้ทุกคน เข้าใจฝึกฝนกับการที่จะหยุดโกหกดู นะครับเราก็ฝึกไปด้วยกันแล้วกันผมก็จะฝึก จริงๆก็ลงแล้วจะไม่ฝึกเอาเป็นว่าตามนั้นแล้วกันนะครับฝึกฝนที่จะลดการโกหกแล้วก็สร้างความเข้าใจกับคนที่จะต้องได้รับ สิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบก็ตามกัน